และตอนนี้เราก็อยู่กับมือดีกับมือดีของมือดีอีกทีหนึ่งซึ่งอีกคนก็คือพลทหารวัลลิสา และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอดีตทหารรับจ้างของทางฝั่งอเมริกาที่หมดวาระแต่ว่าการฆ่าฟันห้ำหั่นคนมันยังคงอยู่ในสายเลือด เขาเลยเลือกโหลดเกมนี้มาเล่น พอไอ้สัสยาวไปแล้ว เอาเป็นว่าไปลุยกันดีกว่า ไป แล้วเราก็มาลงที่พีครอบที่พันละจากนั้นเราก็วิ่งฟาร์มปล่อยให้มือดีเราจัดการกับศัตรู แต่การที่เราจะยืนดูคงไม่คู่ควรสักเท่าไหร่ เลยได้วิ่งไปเสริม damage ให้นิดหน่อย และเขาก็โดนมือดีสอยลงไป และในขณะนั้นเองพลทหารวันลิสาจะโดนงัดหน้า แต่ว่าเขากลับหันสวน นายคนนั้นนี่ถึงกับม้วนลงพื้นกันเลยทีเดียว แต่ของก็ต้องเป็นของข้า <laughs> และเราก็ได้ เอ เค มาแล้วฮะ เอาล่ะดำเนินภารกิจต่อได้ จากนั้นผมก็มาเปิดตาล่าพร้อมกับมุ่งหน้าไปหาเขาในทันที แต่ในขณะนั้นเองที่เบอร์สี่กับมีตัวเราเลยจำเป็นต้องหันหัวเรือกลับ และไปสนับสนุนพลทหารวัลลิสา และศัตรูก็โดนพลทหารฟองนมซัดลงไปกองกับพื้น จากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งอ้อม map แต่กลับมีไอ้มนุษย์สุดแสบมาสะกิดสีข้าง และเขาก็ถูกผมตอบกลับเล่นสลับที่ขอบหน้าต่างกันเลยทีเดียว จากนั้นผมก็ได้ออกวิ่งต่อ แต่ในขณะนั้นเองกลับมีส้นตีนขึ้นบนหัวเพื่อนๆ ผมก็